สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ ผมก็แนะนำเสนอ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ เกาะปลิงครับเขาเรียกว่าเกาะปลิง เดินข้ามน้ำมาครับจากเกาะภูเก็ตก็ประมาณสัก500 เมตรได้ครับ เดินข้ามมาแล้วทีนี้ผมก็มายืนอยู่ในเกาะครับ นี่คือเกาะที่เขาเรียกว่าเกาะปลิงครับ เวลาน้ำแห้งเราจะเดินผ่านมาได้ ทางนี่ครับเหมือนอย่างท่านที่ เขาเดินมาครับแต่ว่าถ้าน้ำเยอะเนี่ย มันจะขึ้นสูงมากครับ แล้วก็คนไม่สามารถข้ามผ่านได้ ไม่สามารถข้ามผ่านได้ ครับ พาน้ำพาอะไรมา เขาก็มาหากินตามวิถีชีวิตของเขาครับ ซื้อน้ำซื้อขนมซื้ออะไรมานะครับอย่าง ท่านผู้ชม ทุกท่าน จะได้เห็นครับนี่ครับ ไปไหนครับไปไหนตกปลาครับ ลงกัด ได้เยอะไหมได้ไหม
ยังไม่รู้เลย
น้ำไม่แห้งใช่ใช่ ตามไปถ่ายวิดีโอหน่อยนะพี่ <laughs> ถ่ายวิดีโอหน่อย
ถ่ายโชว์แล้ว
ถ่ายวิดีโอเล่นๆนี่แหละ สนุก อ๋อข้างหลังมันกว้างมันจะกว้างเท่าไหร่พี่กว้างเท่าไหร่ได้เกาะนี้กว้างเท่าไหร่ได้
เดินได้นิดเดียวอ่ะเดินอ้อมได้ไหมล่ะ
เดินอ้อมได้ใช่ใช่ใช่
เดินกลับมานี่ไม่ถึง10 นาที
ครับ อ๋อนี่บริเวณเกาะปลิงก็เรียกเกาะปลิงนะครับ โอ้สวยอยู่สวยมาก นี่ปะการังเยอะแยะเลย อ๋อมาคนลงคนเดียว อ้าวไม่มีเพื่อนด้วยเลย เพื่อนตกปลาใช่ไหม
ลงกลับไปกันที่มาก่อนเลย
ลงกัด ใช่อ๋อลองคนลงกัด ต้นมะพร้าวเยอะแยะเลย ทำไมไม่มีลูกมะพร้าวแปลกนะ
โอ้ยมันหล่นหมดแล้ว
ปกติมันต้องมีลูก
หล่นหมดแล้ว
หล่นหมดเลย อ๋อ โอ้ข้างหลังเกาะปลิงก็ สวยครับ ข้างหลังก็สวยมาก ข้างหลังก็สวย โอ้โห มีก้อนหินเยอะแยะ ผมก็เดินมาเรื่อยๆ แต่ปูเยอะปูเล็กๆปูนี่ครับ มี คนขวดน้ำมีอะไรเยอะแยะครับ ตรงนู้นเขาก็มี น่าจะเป็น แก้ว อะไรเราก็เข้าไปดูโอ้มีคนอยู่ด้วยข้างหลัง โอ้โหเราขึ้นด้วย เห็นคนโดนขึ้นตีเมื่อกี้ เนี่ยคนโดนโอ้โห มีคนมาอาบน้ำด้วยข้างหลัง น้ำสวยมาก ผมก็ลองขึ้นไปข้างบนเกาะดูครับ ตอนนี้ โอ้ เพราะว่า มีกาเยอะครับปลาตัวดำๆเต็มไปหมด นี่ครับ ผมอยู่บน ที่สูงครับ ขึ้นไปบนเกาะเลย โอ้โหสูงมาก มีแต่รากไม้เยอะแยะครับ ก็ โอ้โห นี่ครับบนเกาะสูง นี่ครับ บนที่สูงของเกาะ ลักษณะแบบนี้ครับ ลมเย็นมากตลอด นี่ครับ บรรยากาศ ที่ว่าเรายืนบนเกาะ ตอนนี้เป็น กรรมสิทธิ์ของอุทยานแห่งชาตินะครับ ได้สร้างมา ก็เลยไม่มีใครมาทำลาย ก็เรียกว่า บรรยากาศได้ครับ สวยมากครับ ถ้าท่านยืนอยู่ตรงนี้ก็จะได้รับลมเย็นๆแล้วก็ มองทิวทัศน์รอบไปนี้ก็จะ สวยงามครับ ช่วงที่ลมมาแรง จะเป็นแบบไหนครับ แต่ตอนนี้โอเคครับบรรยากาศ งดงามครับ เรามองลงไปข้างล่างนะครับเป็น ก้อนหิน วันนี้ก็จะได้ยินเสียงคลื่นเสียงลมเสียง มีเสียงให้เราดัง มีเสียงดังให้เรายินตลอดนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าหน้าฝนหน้า อื่นจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าอากาศแบบนี้ก็ ได้ ดีมาก ครับ แล้วในคลิปต่อไปผมก็จะเดินเข้าไปในช่องนี้แล้วก็ ผมก็จะ ไปออกทางด้านหน้าแล้วก็ผมจะเวียนกลับมาอีกรอบ ครับ วิดีโอต่อไปครับผมก็ จะให้ท่านได้ชมว่า เป็นอย่างไรบ้างครับ ครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่ติดตามชม ครับ สวัสดีครับ ลืมกดติดตามด้วยนะครับ